สรุปเรตติ้งปังช่อง 7 HD ยืนหนึ่งละครปี 2563 ครบทุกรสทุกแนว ตลอดทั้งปี 2563 ช่อง 7 HD นำเสนอละครครบทุกแนว หลากหลายรสชาติ ทั้งดราม่าโรแมนติก แอคชั่นคอมเมดี้ รวมทั้งละครสร้างสรรค์สังคม ซึ่งล้วนได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ชม วัดได้จากผลการสำรวจความนิยมของนิลเซนที่ละครของช่อง 7 HD ยังคงได้รับการจัดเรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งตลอดช่วงเวลาออกอากาศ ทั้งละครก่อนข่าว ละครหลังข่าวค่ำที่ขอรวบรวมละครที่ทำเรตติ้งตอนจบสูงของปีนี้มาให้รู้กัน เริ่มจากละครที่ขึ้นแท่นเป็นละครสุดปังทำสถิติเรตติ้งสูงสุดแห่งปี ต้องยกให้กับละครน้ำดีเรื่องร้อยป่าจากค่ายซับเอนเตอร์เทนเมนต์นำแสดงโดยบิ๊กเอ็น กฤตฤทธิ์และปูเป้ เกษริน เรื่องราวของเสือกลิ่นศักดิ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ยืนหยัดต่อสู้พิทักษ์ผืนป่าเกยเรตติ้งตอนจบไปได้สูงถึง 10.7 แถมปีนี้ช่อง 7 HD ยังสร้างคู่จิ้นเคมีใหม่สุดน่ารัก เข้มหัสวีร์ และมุกดานรินทร์รัก จากละครโรแมนติกดราม่าโซ่เวรีจากค่ายนีโน่บราเธอร์ส นอกจากจะคว้าเรตติ้งไปสูงถึง 8.1 ยังสร้างกระแสพ่อจ๋าแม่จ๋าตลอดระยะเวลาที่ละครออกอากาศ ตะวันอับดาวพาให้เรตติ้งพุ่งทะยานถึง 7.9 สุภาพบุรุษชาวดินส่งให้เรตติ้งได้ไปถึง 7.3 มังกรเจ้าพระยาคว้าเรตติ้ง 7.4 และคนเหนือคนที่ได้เรตติ้ง 7.4 เท่ากัน และที่ฮือฮาเซอร์ไพรส์หนักมาก คือการกลับมาแสดงละครของซุปตาร์ อั้มพัชราภาไชยเชื้อ ในรอบกว่า 3 ปีกับละครจากศัตรูสู่หัวใจ เรียกว่าตลอดปี 2563 ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนั้น ช่อง 7 HD คัดสรรละครคุณภาพมาเติมเต็มความสุขและสร้างความประทับใจให้กับแฟนละครมาโดยตลอด และแน่นอนว่าแฟนๆ จะได้รับชมกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว